อินาซึมะทีโซนเดลี่ ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะก็เข้ามาพบกับรายการนะฮะอินาซึมะทีโซนเดลี่นะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงนะครับผมท่าเพนกวินนะครับผมสำหรับตัวของเพนกวินนี่เรียกได้ว่าเกือบจะเป็นสัญลักษณ์ของซีรีส์ Inazuma Eleven ได้เลยนะครับผมเพราะว่าอยู่ดีเตะบอลแล้วมีเพนกวินออกมานะครับผมแล้วก็มีหลายท่าด้วยกันนะครับผมที่ใช้เพนกวินในการประกอบนะครับผมจะเรียกว่าเพนกวินจักรพรรดินะครับผมวันนี้เราก็จะมาดูกันรวบรวมแล้วก็จัดอันดับนะครับผมเพนกวินที่สุดยอดนะครับผมเอาละครับผมขอเรียงตัวของเพนกวินทั้งหมดก่อนนะครับผมนั่นก็คือเพนกวินแรกครับผมเพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เพนกวินจักรพรรดิที่สองนะฮะแล้วก็สามไล่ตามมานะครับผมต่อมาเป็นเพนกวินจักรพรรดิ X นะครับ แล้วก็เพนกวินจักรพรรดิอวกาศ Space นะครับแล้วก็ในภาคล่าสุดนะครับผมซีรีส์ของ Go นะฮะ Inazuma Eleven Go ก็จะมีเพนกวินเซเว่นนะครับผมก็ เป็นเลขเจ็ดนะครับแล้วก็มีอีกเพนกวินหนึ่งนะก็คือหัดเพนกวินนะครับผม นะก็เป็นท่าที่ใช้ในการรับลูกนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารอช้าอยู่ใหญ่นะครับผมแล้วก็ไปดูการจัดอันดับเพนกวินทั้งหมดเลยครับผมอันดับแปดนะครับผมตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับผมนั่นก็มีชื่อท่าว่า Penguin Carnivals นะครับผมหรือว่า Penguin Carnival Tactics นะครับผมตัวนี้ก็เป็นท่าที่ใช้รวมกันนะเป็นเทคนิคนะครับผมท่านี้จะโผล่แต่ในเกมของ Inazuma Eleven Go เท่านั้นนะครับผมนะก็ มีแค่ในเกมไม่ได้มีในซีรีส์นะครับผมก็เป็นอันดับแปดไปนะฮะโดยจะใช้ผู้เล่นทั้งสี่คนนะครับผมรู้สึกว่าในเกมนี้จะสามารถใส่ท่าใส่อะไรเข้าไปได้นะก็จะมีผู้เล่นทั้งสี่คนนะครับผมเป่านกหวีดเอามือฮะจับเป่านกหวีดครับผมแล้วก็จะมีเพนกวินออกมาเจ็ดตัวด้วยกันนะครับผมออกมาพุ่งนะฮะแล้วก็ทะยานไปเป็นแบบว่า missile เพนกวินเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นท่าเทคนิคนะครับผมของแต่ละทีมที่ใช้กันในเกมครับเอาละครับผมอันดับที่เจ็ดของเรานะครับผมโผล่กันมาแล้วนะฮะสำหรับเพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งนะครับผมหรือว่า โกเทเพนกวินอิจิโกะนะฮะเหมือนพวกไรเดอร์มดแดงยังไงอย่างนั้นนะครับผมอิจิโกะเนี่ยแปลว่าหนึ่งนั่นเองนะครับผมเป็นท่าไม้ตายที่ซาคุมะนั่นใช้นะครับผมโดยตัวของเพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งนะครับผมก็จะมีลักษณะเป็นเพนกวินที่เป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ใช้เพียงคนเดียวนะครับผมแต่ว่าท่านี้นั้นถือว่าเป็นท่าที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับถึงแม้จะมีพลังอานุภาพสูงนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือท่าไม้ตายนี้จะใช้ได้เพียงสองครั้งเท่านั้นหากใช้เกินสองครั้งก็จะได้รับบาดเจ็บสำหรับตัวของคนที่ใช้ท่านะครับผมก็เลยเป็นท่าที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้ในอันดับเจ็ดไปนะครับครับผมสำหรับอันดับที่หกของเรานะครับผมรวมท่าเพนกวินนั่นก็คือ Space Penguin นะครับผมหรือว่าเพนกวินอวกาศนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวของฮิโรโตะเป็นคนผู้นำในการใช้นะครับผมตัวนี้ผมจะพูดอะไรไม่มากมายนะฮะโดยการพาเพื่อนนะครับผมพุ่งขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วก็ เอาเพนกวินออกมาจากพื้นนะครับผมมันออกมาจากพื้นอีกแล้วเพนกวินนะครับผมแต่ว่าเพนกวินนี้ไม่ธรรมดาครับผมเพราะว่าเขาใส่ชุดอวกาศด้วยนะฮะก็คือ Space Penguin นั่นเองนะครับผมและด้วยความเท่แล้วก็อานุภาพที่รุนแรงนะครับผมจึงทำให้เขาได้ครอบครองอันดับที่หกของวันนี้ไปนะครับผมเอาละครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารอช้านะครับผมมาถึงอันดับที่ห้ากันแล้วนะครับผมนั่นก็คือหัดเพนกวินนะครับผมหรือว่า เพนกวิน The Hand นะฮะตัวนี้ก็โผล่มาใน Inazuma Eleven Go นั่นเองนะครับผมโดยตัวของ Mecha Endo นะครับผมนะฮะก็คือหุ่นยนต์นะครับผมที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้ข้อมูลต่างๆของ Endo มามุรุนะครับผมในการออกแบบนะฮะนั่นก็คือน่ากลัวมากนะครับผมทุกอย่างจะเหมือน Endo หมดนะฮะแต่ว่าเขาเป็นหุ่นยนต์นะครับผมก็ได้ใช้ท่า Penguin The Hand นะครับผมหรือว่าหัดเพนกวินฮะโดยการเป่านกหวีดทำมือเป็นนกหวีดเรียกนะฮะตามสไตล์ของเพนกวินนะครับผมก็จะมีเพนกวินออกมาจิกจิกจิกที่มือนะครับผมนั่นแหละครับผมแล้วก็ใช้ท่าอย่างโหดเหี้ยมนะฮะในการรับลูกนะครับผมถือว่าเป็นท่าที่สุดยอดเลยครับผมสำหรับอันดับที่สี่ของเรานะครับผมนั่นก็คือท่าเพนกวินจักรพรรดิที่สามนะครับผมนั่นก็คือท่าที่คิโดได้ใช้นะครับผมโดยการปรับรูปแบบนะครับผมเอาท่าของเดซโซนนะครับผมกับโกเทเพนกวินนิโกนะฮะมารวมกันนะครับผมทำให้เกิดท่านี้ฮะเพนกวินจักรพรรดิที่สามนะครับผมโกเทเพนกวินซังโกนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นท่าที่สมบูรณ์แบบขึ้นนะครับผมออกมามีท่าเป็นเพนกวินสีม่วงนะฮะลอยตัวในอวกาศ พร้อมกันในอากาศก็พอนะครับผมไปถึงอวกาศกันเลยทีเดียวลอยตัวพร้อมกันนะครับผมถือว่าก็เป็นท่าที่เท่นะครับผมเพราะว่าทั้งสามก็เตะได้พร้อมกันแล้วก็เป็นท่าที่สมบูรณ์แบบ ครับผมมาแล้วครับนะฮะสำหรับอันดับที่สามของเรานะครับผมนะฮะมาจากตัวของทีม K นะฮะ อ่าผู้ใช้ก็คือ เดโมนิโอสตาด้านะครับผมนะฮะก็เป็นผู้ใช้โกเทเพนกวิน X นะครับหรือว่าเพนกวินจักรพรรดิ X นั่นเองนะครับผมตัวนี้ปรับปรุงมานะครับรูปแบบปรับปรุงมาจากเพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งนะครับผมแต่แตกต่างกันที่สีของ ตัวเพนกวินนะครับผมจะเป็นสีดำแล้วก็ตาเป็นสีแดงนะฮะอานุภาพนี่ยิงสูงกว่า โกเทเพนกวินที่หนึ่งนะครับ อ่ะเริ่มพูดไทยปนญี่ปุ่นละ <laughs> เพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งนะอันนี้สูงกว่าแล้วก็สมบูรณ์แบบกว่าด้วยนะครับผมใช้ท่าไม้ตายก็ไม่มีผลนะไม่บาดจงบาดเจ็บนะใช้ได้สองครั้งอะไรไม่มีนะครับผมตัวนี้สมบูรณ์แบบนะครับผมก็เลยได้ท่าที่สามของเราไปนะครับผมอันดับที่สามไม่ได้ท่าที่สามนะฮะ อันดับที่สองนะครับผมโอ้เพนกวินอันดับที่สองนะยกให้ท่านี้เลยครับผมโกเทเพนกวินเซเว่นนะครับผมหรือว่าเพนกวินจักรพรรดิที่เจ็ดนะครับผมข้ามกันไปเลยนะหนึ่ง สอง สามไปเจ็ดเลยนะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมในการนำท่านี้กลับมาเล่าอีกครั้งนะครับผมในเรื่องของ Inazuma Eleven Go นะครับผมโดยใช้ท่าเพนกวินจักรพรรดิที่เจ็ดนะครับผมเรื่องออกแบบมาได้เหนือกว่าทุกๆท่านะครับด้วยกันเพราะเนื่องจาก สีที่เป็นสายรุ้งนะครับผมของเพนกวินทั้งเจ็ดตัวนะรู้สึกนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยนะสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวนะสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะครับผมเข้าไปพุ่งกันเป็นเจ็ดสีเลยนะฮะวิ่งไปพร้อมกันนะครับผมพร้อมกับจิกลูกบอลนะแล้วก็พุ่งไปนะครับผมตามสไตล์ของเพนกวินจักรพรรดินะครับผมแต่ว่าท่านี้กลับมาในรูปแบบที่สวยงามนะฮะเจ็ดสีเจ็ดเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงว้าวและอันดับที่หนึ่งนะครับผมของท่าเพนกวินจักรพรรดินะครับผมคุมทุกสถาบันพ่อทุกสถาบันนะครับผมใครๆก็ใช้ได้นั่นก็คือเพนกวินจักรพรรดิที่สองนะครับผมหรือว่า โกเทเพนกวินนิโก้นะครับผมนั่นก็เป็นเพนกวินจักรพรรดิที่สองนะฮะไม่รู้ด้วยว่าเออมันก็เป็นท่าที่ basic พื้นฐานนะครับผมแล้วก็มีความขลังอยู่ในตัวนะครับผมหลักๆก็จะเป็นของตัวของคิโดที่ใช้นะครับผมแล้วรู้สึกว่าตัวของเพนกวินนี่คือจะมาจากเทโคคุซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เป็นท่าที่สุดยอดนะครับผมแล้วก็มีคนใช้เยอะนะฮะใช้เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามรวบรวมมานะฮะลองดูกันว่าจะใช้เยอะกันขนาดไหน นี่ผมก็จบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับท่าของเพนกวินนะครับผมคิดว่าน่าจะครบนะฮะทั้งหมดของซีรีส์ Inazuma Eleven นะครับผมก็น่าน่าจะครบกันแล้วนะครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลผิดแต่อย่างใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมอยากได้เรื่องอะไรเรื่องไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์ได้นะที่ร่างใต้ร่างคลิปนะครับผมลิ้นพันนิดหน่อยนะครับผมวันนี้ทีโตก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ เพนกวินกันไปเลยนะฮะ